สวัสดีค่ะรูเล็ตกดเองของเราวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะพี่คะวันนี้น้องมีสูตรดีๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ เออ มือใดก็บอกแต่ว่ามีสูตรดีๆ ก็ดีจริง ก็ดีจริงๆเอามาแบ่งปันกันนะคะพี่คะสูตรของเราวันนี้ก็จะเป็นเสาหลักแบบนี้เด้อ อ่ะและเราจะใส่ห้าสิบไประหว่างกลางนะคะพี่คะ ไม่รู้ว่าสูตรนี้เคยให้ไปแล้วหรือยังนะคะจำไม่ได้ก็เลยมาย้อนดูกันใหม่นะพี่คะโอเคแล้วก็เราจะใส่สิบบาทไปตรงนี้นะคะทุนของเราทั้งหมดก็คือห้าร้อยบาทนะคะตัวเลขที่จะทำให้เราตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะคะมีแต่ตัวเลขที่จะตายน้อยก็คือด้านบนนั่นเองนะคะพี่คะ โอเคค่ะโอเคค่ะไปดูไม้แรกนะไม้แรกค่ะลงมาที่หมายเลขอย่าว่าศูนย์ โอ้ยลงหมายเลขศูนย์จ่ายมาสองร้อยบาทนะถ้าจ่ายสองร้อยบาทแบบนี้นะให้เราอ่าน้องจะใส่ไป จุดไหนที่คลุมสีหมายเลขนะคะจุดไหนที่คลุมสีหมายเลขแบบนี้เอา แบบนี้นะคะถ้าไม่บวกน้องจะ ใส่ตรงที่คลุมสีหมายเลขแล้วก็กดต่อไปนะคะพี่คะห้าสิบยังไม่เปลี่ยนนะห้าสิบยังไม่เปลี่ยนนะคะขอดูไม้ที่สองจะเป็นอย่างไรมีตัวคูณหรือไม่ไม่มีตัวคูณนะคะสูตรนี้สูตรนี้ตัวคูณอาจจะขึ้นน้อยนะคะพี่คะเพราะว่าเราคลุมไว้ทั้งกระดานนั่นเองนะคะโอเคลงมาที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ด สอง สี่เด้งนี้นะคะสิบเจ็ดนะคะสี่เด้งนี้จ่ายมาที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะพี่คะเออจ่ายมาเก้าร้อยเก้าสิบทุนหกร้อยยี่สิบนะคะไปดูไม้ที่สามค่ะไปดูไม้ที่สามกันเลยนะคะพี่คะลงมาอีกสี่เด้งอีกได้ไหมอ่ะถ้าลงเลขศูนย์จะคูณร้อยเท่านะถ้าลงเลขศูนย์จะคูณร้อยเท่าก็สิบคูณร้อยนั่นเองนะจ๊ะถ้าลงเลขศูนย์นะโอ้โหเลยเลขศูนย์ไปทำไมลงสิบเจ็ดอีกหนึ่งครั้งนะคะสี่เด้งอีกแล้วนะคะจ่ายมาอีกเก้าร้อยเก้าสิบนะคะพี่คะนี่ไม้ที่สามเป็นยังไงกำไรเราตอนนี้ก็คือสี่ร้อยสี่สิบแล้วนะคะจะออกตอนนี้ก็คือออกได้เลยนะคะพี่คะไม่จำเป็นต้องเล่นต่อก็ได้นะคะพี่คะรูเล็ตกดเองของเราสามารถเริ่มต้นได้ที่สองบาทนะคะใครชอบสูตรนี้ก็ตามมาได้เลยที่ลายแทงที่น้องให้ไว้ไม่ชอบสูตรนี้ตามมาได้เลยในช่องของเรานะคะ